บทสวดธรรมจักรปรวัตินสูตรเอวเมสูตตังเอกังสมัยังพ,พระขาวาพระนาสียังวิหารตีอิสิปตเนมิคาทาเยตตระโคพระวาปัจจะวะคีเยพิขวามันเตสีเทวเมพิขเวอันตาปปพชิตเตนะนาเสวิตาพายโยจายังกาเมสกุกามาสุขันทิกาโยโคหิโน คมโมโปทุชนิกะอนาริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอันตาริกิละมาฐานุโยโคทุขะอ,อนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวกุเพอพอันเตอนุปะคัมมะมัชฌีมาปฏิปฏาทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจะครูกรณียานะกรณีอุปสมายะาอภิญญาญาสโพธายานิพานายะสังวัตติ กตมาจะสาพิคเวมัชิมาปฏิปทาอัาคเตนะอภิสัมพุทธาจะขุกรณียาณะกรณีอุปสมญยอภิญญาสุภะสัมพุทธาญานิพานายะสังวัตติอายยะามวะอริโยทั้งคีโกมัคโคเสยยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสกัสโกสัมมาวจจะสัมมากรรมโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาพิคเวมัชิมาปฏิปทาอ ตถาคตนะอภิสัมพุทธาจากคุกรณียานะกรณีอุปาสมายะอภิญญาญสัพพธายนิพานายะสังวัตติอีทางโขะนะพิขเวทุกขงอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขามารณัมปิทุขังโสกปริเทวะทุกขะโทมณัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปะโยโคทุกทุกโคปิเยหิวิปาโยโคทุกขะโค ดำปีชังนะรับติตำปดทุกขงังสักขิตเตนะปัจจุประ,ประานนักขันทาทุกขายอีทางโคปะนะพิกขเวทุกขสมุทยโยอริยสัจจังยายาตันหาโโนภาวิกานันทิราชาลาคาสหาคตาตตระตตระ,ตตะพินันทีนีเสยยะทีทางกับมาตันหาภาวะตันหาพิภิภาวะตันหายีทางโคปะนะพิกขเวทุกข์นิโรโทรอริยสัจจังโย,ยตัสสาวะเยวะ ตัณหายะอศรรสศิสาวิราคานิโตโทจาคูปานนิสสะโคมุติอนารโยอีทั้งโหปาณพิขเวร,รุขานิโรธาขา,าม่นีปฏิปทาอริยสัจจังอริยะอา,ยา,อา,ย,า,อายามีวา,ายะอันทังคิโกมัคโคเสยยะทีทังสมาธิทิสมากัสโผลสมาวาจาสมากัมมันตุสมา,สมาอาชิวะสมาวะ ยามมสมาสติสัมมาสมมธิอีทางทุกขอริยสัจจันติเมพิขเวบุเพอนุนสุเตสุธรมเมสุจักคุมุทปติยานังุทปติเวญญาุทปติวิชาอุทปติอโโกุทปติตังขบันิทางทุกขาริยสัจังปรินเยญาติเมพิขเวบุเพอนุนสุเตสุธรมเมสุจัุมอุทธปติยานังุทธปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโโกุทปติตังขบปนิทางทุกขาริยสัจังปรินตาตันติเมพิขเวบุเพอนุนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทธปติยานังอุทธปติ อริยสัจตันติเมพิกเวบุเพออนุนุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทัปติยานังอุทัปติปัญญาอุทัปติวิชาอุทัปติอารุโกอุทัปติตังขโผลนิทังทุกขาสมุทโยอริยสัจจังปะหันตัมพันติเมพิกเวบุเพออนุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทัปติยานังอุทัปติปัญญาอุทัปติวิชาอุทัปติอารุโกอุทัปติตังขโผลนิทังทุกขาสมุทโย อริยสจัจจันตไปเห็นันติเพียงพิคเวบุภเพอนันุสูสุเตสุธมิสุจักขุขัทปฏิยานณุขัตปฏิปัญญาขัทปฏิวิชาอุทัตปฏิอารโกอุทัตปฏิอีทางทุกขังนิโรธอริยสัจจันติเมีพิคเวบุภเพอนุสูสุเตสุธมิสุจักขุขัตปฏิยานณุขัตปฏิปัญญาขัทปฏิวิชาอุทัตปฏิอารโกอุทัตปฏิตังโขปนิทางทุกขันนิโรธ อริยสัจจังสันติกาตันติตเมพิขเวบุเพอนุนุสุเตสุธเมสุจักขุจักุทตปฏิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปฏิอารลโกทัตปฏิตังโขไปในทางทุกขานิโรธอะริยสัจจังสันติกาตันติเมภิกขเวบุเพอนุนุสุเตสุธเมสุจักขุจุทัปฏิยานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปฏิอาโลโุทัตปฏิอีทางทุกขานิโรธาขานมินีปฏิปทาอริยสัจจันติกาเมภิกขเวบุเพอนุสุเตสุธเมสุจักขุทปิจัญญากุ อุทธปติตั้งโขปณิทานทุกขานิโรธาคามไม่มีปฏิปทาียสัจจามาภาเวตพันติเมพิฆเวปุเพอนุนุสุเตสุธรรมสุจักุงอุทธปพติยานังอุทธปพติปัญญาอุทธปพติวิชาอุทธปพติอารโกอุทธปพติตั้งโขปณิธานทุกขานิโรธาคามไม่มีปฏิปทาอริยสัจจามาภะวิตันติเมพิฆเวปุเพอนุนุสุเตสุจักุงอุทธัติยานังอุทธัติปัญญาอุทธัติวิชาอุทธัติอารโกอุทธัติยาวักกีวันจะเมพิฆเวอุตติิิิเเเมสสสสจจจออรรยััุวนป พรตังบาทัสสาการยังนางยถาภูตังยานะทัสสนังสุวิสุทธังอโหูสีนวตาวะหังพิกเวสัคเทวเกโลเกสมาเมเกสักขมเกสัสสมณีธรมานิยาปชายาสาธิวามนุษย์สายญาอนุตตรังสมมาสัมโพธินภิสัมพุทธาปัจจายาสิงยโตจากโคมีพิกเวอิมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันปีปริวัน วายท้าสการังยาถาภูตังยานะทัศนังสุวิสุทธังอโหสิอัาธาหังพิกาเวสะเทวาเกโลเกสมังสมสัมาโลกเกสขัมมะเกศาสนะพามัยนีนาปชายะสะเทวามนุษย์สายะอนุตลังสันมาสัมบูริเงยพิสัมพุทูป,ปจัจจะยาสิงยานัตจปะปาณะเมทสานังอุทัปติ อากุป,ปาเมวิมุติอายะมันติมาชาตินัตติธานิบุณพะโวติอิธามาโวจะกภะควาตัตมานะปัจ,จวาวะคียาพิกูภะควาโตภาสีตังอภินันทุงยิมามินจักปนานะเวยะการณ์มิงพัญญาน,นีอายะตัตโตโกนทันยัดวิริราชาวิมะวิตามาลางังธรรมมจาจักขูทะปติยังกินจีสมุท,ยทัยะธรรมมังสัพพันเตียง ตั้งนิโรธาธรรมติปาวติเตจะพะควาตาธรรมจักเกปุมมาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงออตัมภควาพารณนาสียังอิสิปตเนมิคาทาเจอนุตรังธรรมจักกังปาวติตั้งอัปปปาวติยังสามารถนวพรมานนะวาเทวีนะวามารีนะวาครมุนาวาเกนะจิวาโรกันมิติปุมมานางเทวานางสัตว์ทางตะวาจะตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงจะตุมหาราชิกานาง เทวานังสัตว์ทางสุตวัตวาติงสาเทวาสัทธมนุษาเวสุงตวาติงสานางเทวตานางสัตว์ทางสุตวายามาเทวาสัทธมนุษาเวสุงยามานางเทวานังสัตว์ทางสุตวาดุสิตาเทวาสัทธมนุษาเวสุงดุสิตานางเทวานังสัตว์ทางสุตวานิมานารตีเทวาสัทธมนุษาเวสุงนิมานารตีเทวังทศสัตว์ทางสุตวะการะมนีมิตรตวาสาวตีเทวาสัต์ทางมนุษาเวสุงปรานมิตรมิตตวาสา วตินังเทวาส,ทาสัทธังสุตวาพราม,มานิกาเทวาสัทธามนุษย์สาวิสุงเอตัมภะกวาปรันนสียังอิสีปะตเนมิคาทายอนุตตรังธรรมะจักกังปวัติตังอัปปะวัติตัง,ตตงสักขมานีวาวาพราม,มานีนะวาเทวีนะวา,เเวนะวามาเรนะวารม,มุนาวาเกนะจีวาโลกันมินติอิติหะ ตีนะขณีนะนาตีนะมุหุดตีนะยาวะพรมานะโลกาสัตท,ทังอคัมพคัชัจีอัยันจะทาสหาัสสัสสาสีโลกะทาสังกมมัมปีสัมมากัมปีสัมเะเวหีอปปามาโนะจักโอคาโรภาโสโลกเกปาตูระโหสีอติกรรมเมวะปาเทวานางังเทวาผู้เทวานุภาวังอัถโขภะควาอุทานังอุทานีสีัญญาสีวัตตะภพกทันโยัญญาสีวัตตะ ว่ตะคุโคนทันโยติอิติหิตังอายัดมัตโตโคนทันยัตสัตอัญญาโคทัญญัเตวะมนามังอโหสิติเก้าวพุทธานุสติอิติปิโสภะข้อหลังสมาสัมพุทโววิชชาจระสามบันโนสุกโตโลกาวิทูลันตุโลปุสัตธรรมสาตรีิสัทธาเทวมุษมนุสย์สารตัวพระวจิตสิบธรรมานุสติสวัคขาตัวพะวตาธรรมรสติทิโกอากาลิโกเอหิปัสิโกปนัญิโกปัจจตังเวทิสัพโพวินยุหิติสิบเอ็ดสังขานุสติสุปฏิปันโภพระวตุสาวกสังโฆสา วัคซังโคชุปฏิปันโนุคคลตัวสาวกสังโฆยะยาปฏิปันโนุคคลตัวสาวกสังโฆสามีสามีจีปฏิปันโนุคคลตัวสาวกสังโฆยะที่ทางจตาริป <si ุริสษทุกขันิอตาบริคัสสัตบุคลาอิสักภควาตัวสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยสักขีเนโยอันเฉลี่ยเโยอนุตรังปุญญาเขตตราวกสัติสิบสองสักสักกัตวาสักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมารัง อุตมังวัลังหิตังเทวมนุษย์สานางพุทธเตชีนะโสนทินาสนัตสันตุปัตตวะสัพเพ uh ทุกขาวูปะเมนตุเตสกัตาวาธรรมรัตนางโอสถังอุตมังวัลังปายข้าหูปะสมนังธรรมเตชีนะโสนทินานัตสันตุปัตตวะสัพเพพยาวูปะ,ปะเมนตุเตสกัตาวาสขารตนาสงสโอสถังอุตมะตัง กุมังวะรังอาหูเนยยางปาหูเนยยงสังฆเตชีนาส่วนทินานัสันตุปทาวาสัพเพโรคาอุปัสเมนตุเตสิบสามะคาถาชินมัญชรสมเด็จพุทธาจุรยโตปมรังศีชยาสนากตาพุทธาชีตวามารังสวะหานังจตุสัจจาสะพังรัสังยปีวิงสูนาราสภาตันหังกราทยโยบุทธาอัตวีสติ นายกาสาัพเพปฏินธิต,ตาไมหังมัฏฐเกเต,ตมุลิสราศีเสปฏิธินโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโดจเนสังโฆปณิทิโตไมหังอุเรสภะคุณาโกโรโอหาทาเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตทัจทักขีเนโกนทันโยปินติภาคสมิงมคขลาโนโอจะวามกเกทักขีเนสาวณีไมหังอาสุงอานันทราหุนกัสโปจะมหาหนามุขภาสงวามา โสตะกเก,เกสะโตปินภิคขาคัาสมงสุริโยวัปะพังคารโนิสินโนสีสัมปันโนโสพิโตมุนิงปุงคาโวมมากุมารกัสโปเทโรมหามาหีสีจิตตะวัตโกมสมัยหังวัฒนในนิจังปฏิฐาสีคูนากโรพนโลนอังคุมมลิมาโรจอุปาลินันทสีวลีเวราปัญจเมีชาตาหนาลาเพติละกาม,มามากาม,มามาสีสาสีติมหาเทระ วิชิตาชินวาสาวากาเอตาสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสา,าชาลันตาศีราเตเชนะอคังเมฆเฮสุอสันทิตาละตานังภูรโตอาศีทักคินเมตตาสุตตะกังทักังปัจชาโตอาศีว่าเมวังคุรีมาละกังขันธโมราละปาริตตันจะอาณา,านาทิยะสุตตะกังอากาเสชาทางอาศีเสสาประการัันทิตา ทิฏน,น,นานาวาราสังยุตตาสันตปาการังกตาวตาปิตาที่สัญชาตามหินันยตุปัทวาอาศิสาวิณปัญตุอนันชาติอติเชาสาวสมโตมสีสกิจีนัสธาสัมพุทธปัญชลีชินปัญชารามัชฌมีวิรหารตามหินตะเลสถาปาเลนตุสะสะพเีเตมหาบุริสาสภาอิจิว่ามันโตสุขุโตสุขละโขนชินารุภาเว นาชิตตุปทัทโวธรรมานุภาเวนาชิตาติสังโฆสังขานุภาเวนาชิตาตารันโทสันธรรมานุภาว,วะปาริโตราชาจารามิชินปัญชาเลติสิบสี่บทสวดพระหกรรมการพระหูสารสมณะมิสาบุทานตังคิลิคามีฆาลังอุทิตโคละเสยนยรม,มาลางังธนานที่ทำมาวิทินาชิตาวามันมุนเถอตันเตจัสสัพพวตุเตเชยยังคาลานิ มาราติกิเรกัมมาพิชุดนิกตะสัพพารติงโครัมปนาคะวะกัมาามะฆะมัทธะยักขังคันติสุทันตวิชินาชิตวามุนิทโทนตยิยพพวตุเตเชมครา,านินาคาคิลิงคาชาวัคาชาวารังอติมาตตาภูตังทาวกิจจฆา,ามัสนีวะสัตสุทารุน,นันตังเนตมัมภูสีกาวิชินาชิตวามุนิทโทนตยิยพพ,พวตุเตเชมครา,านิอุคิตาฆะฆะมัฆาติดหถาสุทา,ารุนนะ ังทาวันติโยชะนาปะทางคุริมาและวันตังอิทีพี่สังขาตามโตชิตวามุนินโทตันเตยศภพวุตเตชยมังคะลานิกตวากันถามุทธารังอีวาครับพินยิยจินจายะทุนทาวัจจานังชนากายะวันเชสันตินสโสมวิชินาชิตาวามมนินโทตันเตยศภาวุตเตชัยมังคะลานิ สจวิหายามติกัจากกวาทะเกตุงวาทพาพิโรปิตตามนานังอ,อติอัตถูตังปัญญาปฏิปะชาริโตชิตาวามมนีโทตันเตชะสา,าวตตเตชะเชยมังคาลานินันโทรปานันทพุทธชะคขังวิภูทางไม่เห็นที่ปุตเตนะเทระพุชะเคนะธามายะปายันโตอิทูปะเทศะวิทินาชิตวามุนีโทตันเตชะสา,าวตวเตเชมังคลานิ ทุกขะหะยิท,ทิทิพุชคีนะสุทัตหาการคำมังวิสุทธิชุติมินทิภากาพิธานังจานาฆาเทนะวิธินาชิตวามุนิตโตตเตยะสัพพวตุวเตชะมังคะลานิเอตาปิพุทธาชายมังคะลาอัตถะคถาโยวาจานโนทินะทิเนศระเตมะทันทีหิตวานะนีกะวิวิธานิจูปันทะวานิมุขังสุขังอธทิฆาเมยยะนะโรสปัญ,ญโยมหากาัลุณา นิโกนาโถฮิตายาสภาปานินมพุตรวรวาปารามีสัภาปตัตโตสัมภาโกที่มุตตะมังอิตินะสัจจะวชนะโหตุเตชะยังมังคลงังชยันโตโพธิยามูเรสก,กายนังนันทิวัตโตเอวังวิส ตวังวิชาโยหติชยสูชามังคเาลีอปาลชิตัปันลังเกจิสวบัวิวิโปคาลีอภิเศกาสัพพุทธานังอัพคัปปโตปัมโมทติสุนักขตังสุมังคลังสุภปหาตังสุหุตีตังสุขัโนสุมุตโตจ่าสุวิถังพัมมาจาริสุปัทคีนางกายกรรมังวาจกรรมังปัทคีนางปัทคีนางมนกรรมังปานิติเตปัทคีนางปฏิทิคตานิกตะวานะ อภัพันตถเปทักขีเีพระ finde, พวันตุเต ate, moon, สัพพมาฆะลังวระคันตุสัพเทิวตาสภานพุทธานุภาเวนะสัทธาสติพระวันตุเตพระวันตุสัพพมาฆะลังพระคันตุสัพเทิวตาสภานุภาเวนะสัทธาสติพระวันตุเตพระวันตุสัพพมาฆะลังอระคันตุสัพเทวตาสภาสังฆานุภาเวนะสัทธาสติพระวันตุเตสิบห้าปฏิทานคาถายาเทวตาสัติวิหารวาสินีทูเประเคโหเิเปตหิงตหิง ตาธรรมธาเนนะพระวันตุปุชิตาโสทิงกะโรเตนะวิหารมันทะเลเทราจามเชยวันนาวักกาจพิกโวสารามิกาธานปฏิอุปาสากามขามาจาเทสานิขามาจากอิสาราสป,ปานะูุตาสุกิตาพระวันตุเตชาลาผู้ชายเยปีจอันทสัมภวาสังเสธชาตาอัโวปาปาติกานนยะนิกังธรรมวรังปฏิจ เตสเพบิคุขัสกาโรตุสังขายาธาตุจิรันสตังธรรมโมธรรมะธารจะปุคคลาสังโคโหตุสมัคคขวมมคโควะอัฏฐายะจาหิตายะจารมเหรักาตุสัพพโมสัมเพปิธรรมจาริโนภุติงสัมปาปุเยยามะอัมเมอิยปะเวติเตปสสนนาหุตุสัมเพปีปันนิโนพุทธศาสสเน สัมมาทาังประเวชฉันโตกาเลเทโวประวัติสันตุวุทธิภาวะเทศันตานางสมิตตทางเนตุมีท่านิงมาตาปิตาจะอัังนิจารคันติพุทธกังอีวังธรรมมีนะดาชานูปักชังระขันตุสัพพทาสิบเก้าเทวดาเทวตาอุญโชชนาคาบทส่งเทวดาทุกขับปตาจานิทุกขาพยาปตาจานิพยะโสกปตาจานิโสกานุตุสัมภีปี ปานิโนเอตาวาตาจะเอมเหิสัพพตังพุทธะสัพพทางสัพเพทวานุโมทันตุสภาวะสัพติสิทธิยาทานังธาทันตุสัทธายังสัทธายาศีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิราตตาโหนตุขัดันตุเทวตาขตาสิบเก้าสุมังคลาคาถาอนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาปุทภาเวนโสทีหุนตุนิรันตลัง หุต่ตุ tama, pas, amo, ina, at, Acho, ตสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพพะเทวตาสัพพะธามานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตระหุ่นตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพพะเทวตาสภานุสัพพะสังขานุภาเวนะโสตีหุนตุนิรันตารง สภพพุทธาพระลปตาปจีการันจะยังพลังอรหันตานันจะติชีนะละขังพรตมิสปโสสัีพุทธาพระลปตาปจีการันจะยังพละังอรหันตานันจะติชีนะละขังพมิสปโสสัีพุทธาพระลปตาปจีการันจะยังพลังอรหันตานันจะตตชีนะละขังพรตมิสปโสสัพพุทธาพระลปตาปจีการันตจะยังพลลังอรหันตานันจะติชีนะละขังพัตมิสุปโสสัีพุทธาพระลปตาปจีการันจะยังพละลังอรหันตานันจะติชีนะละขังพรตมิสุปโสร ตานันจะเตชีนะละขังพระธรรมิสัพพโสสัพพิบุตรภะรัปตาปจิกาณันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตชีนะละขังพระธรรมิสัพพโสสัพพิบุตรภะรัปตาปจิกาณันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตชีนะละขังพระธรรมิสัพพโสสัพพิบุตรภะรัปตาปจิกาณันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตชีนะละขังพระธรรมิสัพพโสด้วยอนุภาพแห่งเสร็จจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริศ และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าขอให้พนจะทุกภัยทั้งวงและขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทวทีเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสายธายายมลและกันเราธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายดศีเศรษฐีเดียนยอเศรษฐีเดียนไมโครหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งบนที่สามสิบสขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งความประพติจงสาเร็จศักดิ์สิทธิ์จงสาเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาขออนุวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสักบูชาขอผลบุญนี้จงส่งผลถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์และ,จะเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยจากโรคภัยทางปวงพ,พ้งนจากความทุกข์ภัยทุกทกายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปรสรรครัฐบานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนรศาสตร์สมบัติบริบารสมบัต,มบติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จใน,ในการวิป,ปัสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและ,จะเจริญด้วยจตุพิชัท้ง คืออายุนาสุขภาาเถิดขออนุมโมทนาบุญกับพภพขอยอดสิทธิด้วยทุกทา่าน